ทอดมันปลากราย หมูแดง หมูกรอบ เครื่องในเขา ตอนนี้ผมอยู่ที่วงเวียนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชิมไปกินร้านเด็ดกันนะครับ ว่ามีร้านอะไรกันบ้างที่วงเวียนใหญ่นะครับไป ตามไปดูกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากริมทางรถไฟก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง และเราจะไปร้านไหนกันก่อน ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับ 9 โมงเช้านะ ไปมหาชัยไปแม่กลองนะครับ นี่ รถไฟก็ตรงนี้เลย นี่นะบรรยากาศนะ จะเป็นรถเข็นนะครับ มันไม่เชิงตลาดอะ ตรงฝั่งสถานีก็จะมีของขายนะ น่ะ เห็นปะ มีหลายอย่างเลยนะ นี่นะปะ เดี๋ยวเราไปเริ่มร้านแรกกันนะครับ เราเลี้ยวเข้าตรงเซเว่นนี่นะ เลี้ยวเข้าไปเลย นี่ช่วงเวลานี้คนทยอยมาซื้อเรื่อยๆ นี่หน้าตาประมาณนี้เลย นี่พริกซีอิ๊ว เอาพริกเยอะหน่อย แก้เลี่ยน ผมชิมน้ำก่อนเลย
ธรรมดานะครับพี่ ใส่ทุกอย่างนะครับ
น้ำจะติดหวานนิดนึง น้ำเขาหวานแหลม ผมต้องใส่ซีอิ๊วตัดเลี่ยนเยอะหน่อย
แจกไฟ
หมูแดง ชิมหมูแดงก่อน หมูแดงเขาดีเลยนุ่มและหอม หมูกรอบ หมูกรอบกรอบ แต่จะมีมันนิดนึง กุนเชียง กุนเชียงโอเคหวานกำลังดี สำหรับร้านข้าวหมูแดงสุพรรณเมื่อกี้นะครับ โดยรวมโอเคนะครับ แต่น้ำราดจะหวานไปนิดนึงถ้าใครชอบหวานนี่โอเคนะครับ หมูแดงนุ่มหอมนะครับหมูกรอบนี่ก็กรอบใช้ได้เลยกุนเชียงนี่หวานกำลังดีนะครับ แต่เขาไม่มีต้นหอมให้นะครับ ใครที่กลัวจะหวานมากนะครับพวกซีอิ๊วพริกนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับ ผมใส่ไปนี่ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ โดยรวมนี่โอเคนะครับกินได้นะครับ แล้วก็เขาขายมา30กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อนะนี่เกาเหลาเครื่องในเนื้อเปื่อยลูกชิ้นชวนชิมนะ นี่ เครื่องในเขา ลูกชิ้นนะครับ นี่ ป้ายราคาตามนี้เลย มาละ เดี๋ยวเราชิมก่อน ชิมน้ำก่อน น้ำเขามีความหอมออกหวานนิดๆนี่น่าจะเป็นเนื้อสด เนื้อสดไม่เหนียว อันนี้สบายนาง ม้ามน่าจะไอ้นี่หน่อยจิ้มเยอะหน่อย ม้าม ไม่ใช่ม้ามมันคือปอด โดยรวมโอเคนะ ได้ลูกชิ้นลูกหนึ่ง ก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับ เกาเหลาเนื้อโดยรวมเมื่อกี้นะครับรสชาติโอเคนะครับ หอมนะครับเครื่องใน พวกเนื้อพวกอะไรเนี่ยคือสดสะอาดนะครับ ทั้งหมด118 บาทนะครับมีเกาเหลา1ถ้วยข้าวเปล่า1ชามนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าน้ำแข็งนะครับ ก็ถือว่าโอเคมาลองชิมกันได้นะครับเลี้ยวเข้าตรงถนนเจริญรัตน์นี่เลยนะครับ นี่นะไป เดินไปเลย จุดสังเกตง่ายๆนะครับโรงรับจำนำสินเพิ่มพูนนะ ให้สังเกตโรงรับจำนำสินเพิ่มพูนนะครับจุดสังเกตง่ายๆนะ ตือฮวนน่าจะยังไม่ขายนะ เราอาจจะได้แค่ทอดมันนะครับ
เดี๋ยวปั๊มก็ต้อง ไอ้ถึง เอาเหมือนเอาไป
ร้อนๆเลย ส่วนปกติตือฮวนเขาขายแล้วตรงนู้น นี่ตือฮวนเจ้าเก่า ผมเอาชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จุกบี้ด้วย
นี่ด้วยนะ
ครับ จุกบี้ก็คือข้าวเหนียวนะครับเนี่ยที่เขากำลังหั่นอยู่
I strive just to say I'm alright.
ส่วนโต๊ะที่นั่งกินจะมีอยู่โต๊ะเดียวนะ ตรงนั้นนะครับ
กินข้าวเหนียวเปล่าเฮ้ยฟังสิ
เอาเก็บไข่ด้วย
ซื้อเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
เออ แล้วถามว่า
มาเรามาเอาทอดมัน
มีอยู่นะ
ของผมได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ
เท่าไหร่ครับ
130ค่ะ
แบงค์พันมีทอนไหมครับ
นี่ค่ะ
โอเค อันนี้ขายถึงกี่โมงครับ
เที่ยงครึ่งค่ะ
เปิดร้านกี่โมง9 โมงป่ะ
6 โมงครึ่ง
อ๋อ6 โมงมาได้เลยเนอะ
จ้ะ
โอเค เนี่ยทอดมันเขานะครับ เที่ยงครึ่งหมดแล้ว สรุปนะครับ วันนี้มาหาของกินที่ตลาดวงเวียนใหญ่นะครับ ก็มากิน ข้าวหมูแดงสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็เกาเหลาเนื้อจิตร์กมลนะครับ แล้วก็มาซื้อตือฮวนแล้วก็ทอดมันปลากรายกลับบ้านนะครับ มาไม่ยากนะครับ มันมีทั้ง BTS รถประจำทางนะครับ หรือรถไฟก็มาถึงเลยนะครับ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ ก็ ใครสงสัยร้านหาไม่เจอหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ